สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะ อันนี้น้องค่ะ
ค่ะชื่อมีนนะคะพอดีมาดูบ้านที่หมู่บ้านกรีนวิวบีชนะคะก็คือมาดูครั้งแรกก็คือชอบบ้านเลยค่ะ
<laughs>
แล้วก็ การดูบ้านครั้งแรกนะคะค่อนข้างแบบ เอ่อผจญภัยนิดนึงก็คือไม่เคยเป็นไม่เคยเหมือนกันแบบว่ามาดูบ้านแล้วก็แบบปีนรั้วเข้าบ้านนะคะแล้วก็ได้ซื้อเลยค่ะ
ปีนรั้ว <laughs> ค่ะ
ได้ปีนบ้านเลยค่ะ
ใช่ใช่ตื่นเต้นมากเป็นประสบการณ์ดูบ้าน ไม่เคยดูกับเอเจนต์ด้วยกันต้องปีนรั้วอย่างนี้เนาะ
ค่ะเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
เนื่องจากว่ากุญแจที่ปั๊มตรงบริเวณกุญแจรั้วเนี่ยทางร้านกุญแจอาจจะปั๊มมาไม่ดีนะคะทำให้ไม่สามารถที่จะเปิดประตูรั้วเข้าไปได้ แต่ลูกค้าบอกกับวันเมื่อวานนะคะว่าอุ๊ยวันนี้อยากจะรีบดูวันก็เลยถามว่าเอ่อปีนรั้วเข้าไปดูบ้านลูกค้าโอเคไหมลูกค้าโอเคนะคะ วันนี้ก็เลยพกเก้าอี้ติดท้ายรถมาด้วยนะคะ ก็เป็นการดูบ้านที่อาจจะไม่ปกติพาลูกค้าปีนรั้วเข้าบ้านค่ะ <laughs> คือถ้าไม่ปีนรั้วเนี่ยต้องรอสัปดาห์หน้าแต่ลูกค้าอยากดูเลยวันนี้นะคะ ก็เลยเป็นที่ตกลงต้องกันนะคะ ว่าอ่ะเราปีนรั้วเข้าบ้านกันนะคะ วันนี้ก็เลยดำเนินการนะคะ พาลูกค้าเยี่ยมชมทรัพย์นะคะ เรียบร้อยแล้ว <laughs> ตอนปีนรั้วก็อาจจะทำใจนิดนึงนะคะ ส่งให้เจ้าของเขาดูดิว่าลูกค้าปีนบ้าน ใช้ความพยายาม ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะสำหรับหลังนี้นะคะ เป็นบ้านทรงสไตล์โมเดิร์นนะคะ ไซส์ขนาดที่ดินอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ตารางวาค่ะ วันนี้เราปีนรั้วเข้าบ้านกันนะคะ <laughs>
ก็ได้ซื้อเลย
อ่าก็ก็รู้สึกแบบว่าเซอร์ไพรส์มากเลยวันนั้นที่คือเราก็ไม่คิดเนาะว่าลูกค้าไปดูแล้วลูกค้าจะถูกใจบ้านแล้วก็คุยเลยแบบฮะแบบเราก็คิดว่าเออลูกค้าเนี่ยอาจจะกลับไปปรึกษากันไปคุยกันแต่ว่าตอนที่กำลังจะออกจากบ้านวันนั้นน่ะหนูถามพี่เนาะ <laughs> อ๋อพี่บอกว่าเหวอเลยอะตอนนั้นฮะลูกค้ามาดูเราคือตัดสินใจทันทีเลยแปลว่าถูกจริตแล้วก็ชอบบ้านหลังนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะจองเลยได้ไหม ค่ะบ้านสวยมากคือชอบเลยค่ะบ้านมันโปร่งแล้วก็โล่งแล้วคือแบบ
อ่า
คือบ้านบ้านค่อนข้างแบบรู้สึกแบบ น่าอยู่อะค่ะคือมีมีครบทุกอย่างเป็นมีห้องห้องนอนครบมีบริเวณข้างบ้านแล้วก็
อื ม อืม
อ่ามีห้องห้องน้ำในตัวทุกห้องค่ะอันนี้ก็คือประทับใจเลยค่ะ
อืมห้องนอนใหญ่ก็ใหญ่มา
ใหญ่มากใหญ่แบบ
ก
คือแบบนอนได้แบบหกเจ็ดคนเลยค่ะ
<laughs> ค่ะแล้ว
ค่ะพอมาเจอหลังนี้คือแบบตัดสินใจเอาเลย
ใช่คือเอเจนต์ตกใจเอาจริงๆเอเจนต์ตกใจไม่คิดว่าฮะน้องตัดสินใจเลยจองได้เลยไหมคะพี่
อืม
<laughs> ด้วยเจ้าของบ้านหลังนี้อยู่จังหวัดจันทบุรีอะนะคะทำให้ไม่สามารถที่จะทำสัญญาทันทีทันใดได้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่ขอเวลานัดเจ้าของนิดนึงนะคะเพราะว่าเจ้าของต้องเดินทางมาแล้วก็วันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นกระบวนการแล้วอ่าเรามาโอนกันที่สำนักงานที่ดินเนาะมีอะไรฝากถึงไหมคะ
ค่ะ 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 ก็ฝากถึงอ่าอันนี้ให้ให้เครดิตพี่เขาแล้วกันนะคะคือว่าเขาค่อนข้างแบบดูแลลูกค้าดีมากเลยค่ะก็คือคอย support ทุกอย่างอย่างเช่นบางทีเราอยากจะไปดูหลังไหนหรืออะไรเงี้ยคือเขาแบบมีมีให้เราดูแล้วก็แนะนำดีว่าตรงนี้เป็นทำเลเป็นยังไงมีข้อดียังไงข้อเสียยังไงคือเขาแนะนำคือพี่เขาแนะนำดีมากก็ขอบคุณมากเลยค่ะถ้าแบบโอกาสหน้าคือแบบว่าอยากจะซื้อที่ดินหรือซื้อบ้านนะคะก็
อืม อื ม ขอบคุณค่ะ
อ่า ติดต่อได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะแล้วก็ขอขอบคุณน้องมากเลยนะคะที่ให้โอกาสพี่วันนะคะในการดูแลค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะคะวันอยู่กับพี่ทัศน์นะคะที่สำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรีค่ะขออนุญาตให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อทัศน์ค่ะ ได้ร่วมงานกับน้องวันครั้งแรกเลยนะคะวันนี้
อ่ารู้สึกยังไงบ้างคะสัมภาษณ์นิดนึง
ก็ ก็ดีใจอะค่ะ <laughs> มาร่วมงานกับน้องก็โอเค happy ดีค่ะ น้องน่ารักมากค่ะเก่งด้วย
อุ้ยเขินเขิน
<laughs> ค่ะ ร่วมงานกับน้องอะนะคะ ก็คือน้องเป็นคนที่โอเคมาก แล้วก็เป็นคนที่มีความจริงใจ คือบางที ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อย่างเป็นพวกโบรกเกอร์อย่างเงี้ย คือก็จะรู้กัน ก็คือสังคมอะมันก็จะเป็นอีกแบบนึง เรื่องผลประโยชน์อะไรเงี้ย แต่ก็คือสัมผัสกับน้องครั้งแรกเนี่ยก็คือ ก็อยากคุยคุยเราก็แบบเออเรามาแชร์กันนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาร่วมงานกันก็คือมัน smooth มากอะค่ะ แล้วก็น้องอะเป็นคนที่น่ารักแถมยังเป็นคนที่เก่งมาก
อุ้ยเก่งมาก
อ่า แล้วก็จะ มีโอกาสโตเป็น top ในวงการอสังหาริมทรัพย์ อันนี้เป็นกำลังใจให้ได้เป็นแน่ๆค่ะ <laughs> อันนี้ไม่ได้อวยนะคะ
โอ้โห
พูดพูดจากประสบการณ์ที่เจอกันมา
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่ทัศน์
วันนี้เรามาทำโอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้านะคะ
อืมเป็นโครงการไหนคะ
ชื่อโครงการ Greenville Beach บางแสนค่ะ
โอ้โครงการนี้โครงการนี้อยู่ตรงใกล้ๆกับเขาสามมุกเนาะ
ใช่
ค่ะอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่วันเนี่ยได้ปิดซับแล้วก็ได้จอยงานกับพี่ทัศน์นะคะแต่ก็เรียกว่าทำให้เราได้กัลยาณมิตรเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งท่านเลยนะคะ
เป็นสายเดียวกันเราก็เลยมาแชร์กันนะคะ
อืม
ก็ร่วมงานกับน้องเนี่ยก็คือเป็นครั้งแรกเพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นสาย agent อะไรแบบเนี้ย มันก็จะบางทีเราจะสัมผัสได้บางทีมันก็เรื่องผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยแต่ในการคุยกับน้องเนี่ยมันก็เหมือนเป็น
อืม
sense ส่วนตัว
โอ้เซน
พอคุยอ่าพอคุยกันรู้สึกว่าถูกชะตาเรามีอะไรเราก็จอยแล้วก็แชร์กันนะคะ
อื
แล้วก็ปรากฏว่าการทำเคสครั้งเนี้ยเป็นเคสครั้งแรกที่เป็น
ม
partner กัน ก็รู้สึก happy ดีแล้วก็ smooth มากนะคะทั้งคนซื้อคนขายแล้วก็ตัว
อื ม
agent ด้วยกันทั้งคู่ แต่ก็คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่จะจอยทำงานร่วมกันของแต่ละคนเนี่ยถ้าเรามีความจริงใจให้กันอะไรอย่างเงี้ยเราแชร์กันโดยที่ไม่ได้กักไม่ได้หวงความรู้อะไรเงี้ยมันก็จะจะคบกันได้นานอะนะคะ
อืม ค่ะสำหรับเคสนี้นะคะวันก็ต้องขอขอบคุณพี่ทัศน์มากนะคะ <laughs> ที่ให้โอกาสวันนะคะเพราะว่าบางทีอ่ะในการที่เราเป็น agent อ่ะเราก็อาจจะต้องอาศัยในเรื่องของการสร้าง connection เนาะเพราะว่าทรัพย์ที่เรามีในมือบางทีมันไม่ได้ตอบโจทย์กับลูกค้าทุกรายอ่าเสมือนกับทรัพย์เนี้ยวันเนี่ยฝั่งเหย้าฝั่งเยือนเนาะ <laughs> มันติดฝั่งผู้ซื้อค่ะส่วนพี่ทัศน์ติดฝั่งทรัพย์เนาะแล้วเราก็เหมือนมาจอยกันในช่วยมาช่วยกันในเรื่องของการขายสุดท้ายเนี่ยเออวันก็ได้นำพานะคะเนื้อคู่ตัวจริงของบ้านหลังนี้มาจอยแล้วก็มาปิดดีลการขายในครั้งนี้ได้แล้วก็ ตลอดเวลาที่ได้รู้จักกันนะคะก็รู้สึกว่าแบบอืมพี่ทัศน์น่ารักเป็นคนที่แบบเหมือน open กับน้องแล้วก็เหมือนกับ ไม่กักอะปกติบางบางทีที่เราเคยดิวหรือเราเคย join agent กับบางคนโอเคมันก็จะแบบเป็นสิ่งที่เนาะมันก็ไม่สามารถที่จะ open everything ทุกสิ่งอย่างแต่พี่ทัศน์เนี่ยเหมือนกับมีหัวใจของการเป็นผู้ให้นะคะในบางเรื่องราวที่วันไม่มีประสบการณ์นะคะพี่ทัศน์ก็เหมือนเติมเต็มอ่าเหมือนแนะนำให้ทางสว่างในบางเรื่องราวที่พี่ทัศน์อาจจะขาดไปวันก็เหมือนเราเติมเต็มซึ่งกันและกันได้เนาะเป็นการ support ซึ่งกันและกันตรงเนี้ยมันไม่ได้เจอกับคู่ partner ทุกคู่ที่เราเจอนะคะก็เลยอยากจะขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เบื้องบนดีกว่าเนาะที่เหมือนจัดสรรทำให้วันรู้สึกว่าเฮ้ยวันได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งพี่ได้ทั้ง partner แล้วก็ได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาในชีวิตหนึ่งคนนะคะแล้วก็คิดว่าในอนาคตเราก็สามารถที่จะจอยในทรัพย์อื่นๆที่จะเข้ามาค่ะก็รู้สึกดีมากๆเลย
ค่ะ <laughs> เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ได้คุยกับพี่ทัศน์นะคะก็อยากจะบอกว่าในบางสิ่งที่พี่เคยเล่าให้หนูฟังเนาะหนูก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้นะคะอยากให้พี่หันหลังกลับมาโฟกัสอสังหาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> หนูคิดว่าพี่มีศักยภาพนะคะมันอาจจะมีบางช่วงเวลาแหละชีวิตคนที่มันอาจจะเจออะไรที่มันกระทบเนาะกระทบความรู้สึกอาจจะ fail กับบางเรื่องราวแต่หนูก็เป็นกำลังใจให้แล้วหนูคิดว่าพี่ทำได้ดีค่ะเพียงแต่ว่า พี่อาจจะต้อง เหมือนกับฮึบอีกครั้งหนึ่งอ่า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่ทัศน์นะคะ
ค่ะสำหรับคนที่อยากจะมาอยู่ในวงการเอเจนต์บางทีความจริงใจกันการคบกันตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันนะคะคือชัดเจนอย่างเงี้ยมันจะคบกันด้วยนานแต่บางทีถ้าเรามองว่าแค่ผลประโยชน์อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะไม่พบเจอคนที่เขาจริงใจกับเรานะคะตรงนี้แต่สำหรับกับน้องวันเนี่ยก็ไม่ได้ว่าว่าเออเรามาทำอย่างนี้แล้วเราอะไรนะคือไม่ได้อวยนะคือเราพูดด้วยด้วยเซนส์ของเราแล้วก็จากประสบการณ์ค่ะก็คงจะได้ร่วมงานกันเรื่อยๆที่มีโอกาสค่ะ
อืม อืมค่ะ <laughs> เซน อืม ค่ะ ก็แล้วแต่เนาะว่าจะมีจังหวะและโอกาสตรงไหนนะคะ แต่ก็มั่นใจแล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราได้ดีลได้สัมผัสได้ทำงานร่วมกัน มันทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย เราคลิกกันเนาะ เราคุยกันได้ เราสามารถล้อไปด้วยกันได้ในการทำงานร่วมกันค่ะ
แต่น้องเก่งมากนะคะเป็นเอเจนต์ที่ที่เก่งมากเป็นแบบว่า Wonder Woman มาก
โอ้ <laughs>
<laughs> ก็คือทำงานคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเก่ง
อ๋อจริงๆจริงๆไม่ค่อยมีเพื่อนค่ะ <laughs> ไอ้ที่ทำคนเดียวนี่ไม่ค่อยมีเพื่อนนะคะ อันนี้หลวมตัวถล่มมาคบ <laughs> ค่ะ
ค่ะ
ก็ด้วยความที่เราเป็นคนต่างถิ่นมาอยู่อะเนาะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าทำอะไรเองได้ก็ทำ
อืม ค่ะ
แล้วชีวิตมันก็พาไปเองแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จัดสรรมาให้เองแหละว่าใครที่ควรจะเข้ามาอยู่ในชีวิตเรา ใครที่แบบควรที่จะผลักออก
ค่ะ
อ่า เหมือนกับอันเนี้ยก็รู้สึก
ค่ะ ถ้าใครอยากได้แรงบันดาลใจที่ดีนะคะเกี่ยวกับวงการเอเจนซี่ก็ดูน้องเป็นตัวอย่างนะคะ
โอ้ <laughs> ได้
<laughs> เข้าเข้าไปไลค์น้องเข้าไปกดติดตามได้เลยค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะเพื่อน
<laughs> แล้ว
ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะ สำหรับหลังนี้นะคะ เป็นบ้านทรงสไตล์โมเดิร์นนะคะ ไซส์ขนาดที่ดินอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ตารางวาค่ะ
ตรงนี้เป็นพื้นที่จอดรถนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมบริเวณด้านในบ้านด้วยกันค่ะ ไปค่ะ ตรงนี้เป็นห้องโถงของบ้านนะคะ ก็ให้ความรู้สึกโฟลว์โปร่งโล่งสบายมากๆเลยค่ะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็มีการกั้นเป็นสัดส่วนสำหรับทำครัวค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำของชั้นหนึ่งนะคะ จะมี partition กั้นระหว่างตรงห้องโถงกับห้องน้ำ ถัดจากห้องน้ำนะคะก็จะเป็นห้องนอนเล็กชั้นล่าง หรือจะ adapt เป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น Master Bedroom เป็นห้องนอนใหญ่ของบ้านค่ะ กว้างแล้วก็โอ่โถงมากๆเลยนะคะ ห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัว แล้วก็จะแบ่งพื้นที่อย่างเป็นสัดส่วนนะคะ สำหรับพื้นที่โซนนี้เนี่ย ก็สามารถดีไซน์เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ใช้สำหรับเป็นโซนแต่งตัวได้ค่ะ และมีระเบียงด้วยนะคะสำหรับห้องนอนใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนรองกันบ้างนะคะ สำหรับห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนรองของบ้าน มีแอร์ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ และห้องนี้นะคะ ก็เป็นห้องนอนรองของบ้าน มีห้องน้ำในตัว พร้อมแอร์นะคะ สำหรับพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็คือดาดฟ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ ขึ้นมาทีไรนะคะ ก็จะสัมผัสได้ถึงกระแสลมที่ดีมากๆเลยค่ะ ยิ่งเวลาที่เรามาในช่วงยามเย็นนะคะ แดดร่มลมตก อื้อหือ ความรู้สึกดีมากๆเลย หรือถ้าจะขึ้นมาตรงช่วงตอนเวลากลางคืนเนี่ย ก็กินลมชมดาวได้วิวสวยๆไปอีกแบบค่ะ